สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักสุขภาพคลิปนี้จะมาบอกให้เพื่อนๆรู้ว่าไขมันนั้นมันเข้าและออกร่างกายคนเราได้อย่างไร เอาแบบย่อๆเข้าใจง่ายๆกันนะครับ ช่วยดูกันให้จบและฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะนำเสนอเรื่องดีๆมีสาระให้เพื่อนๆทราบเรื่อยๆนะครับ เรามาเริ่มฟังกันเลยครับ ไขมันก็คืออาหารและเครื่องดื่มที่เรากินเข้าไปแล้ว ร่างกายเราใช้พลังงานจากอาหารเหล่านั้นไม่หมดมันจะไปสะสม ในทุกๆส่วนในร่างกายครับ พอสะสมไปเรื่อยๆเรากินมากกว่าที่ใช้ตัวเราก็จะอ้วนขึ้นวิธีที่จะเอาออกคือต้องทำการเผาผลาญไขมันเท่านั้นครับ ขอให้ท่านดู ภาพเนื้อสเต็กที่กำลังย่างบนเตาไฟกันนะครับ ซึ่งเนื้อสเต็กนี้ก็เป็นเหมือนกล้ามเนื้อในร่างกายเรานะครับ ส่วนที่เป็นไขมันในเนื้อสเต็กที่โดนย่างโดนความร้อนแล้วนั้น ก็จะถูกเปลี่ยนสภาพเป็น2ลักษณะคือเป็นควันและเป็นของเหลวดังนั้น เราต้องทำให้กล้ามเนื้อเกิดความร้อน โดยการออกกำลังกายที่กระตุ้นการเต้นของหัวใจให้ฉุบฉีดเลือดสูงๆและสลับหยุดพักเป็นระยะเวลาสั้นๆ เช่นการวิ่งช้าสลับเร็วการวิ่งขึ้นลงบันได หรือการยกน้ำหนักที่หนักๆ เป็นต้น ถ้าจะเปรียบเทียบการย่างเนื้อสเต็กกับการเผาผลาญไขมันในร่างกายก็จะเปรียบเทียบได้ดังนี้ครับ ควันที่ลอยออกจากเนื้อสเต็กก็จะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจออก ซึ่งมีปริมาณสูงถึง 84% ของไขมันที่ออกจากร่างกายและน้ำมันที่หยดออกจากเนื้อสเต็กตกลงไปในเตาย่างก็จะเหมือนของเหลวและของเสียที่ออกจากร่างกายเราเช่นเหงื่อและปัสสาวะ ซึ่งมีปริมาณ 16% ของไขมัน
การออกกำลังกายเพียงอย่างเดียวนั้นก็ยังถือว่าไม่เพียงพอต่อการเผาผลาญไขมันในร่างกายเราต้องทำการควบคุมอาหารการกินไปพร้อมๆกันจึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมและยังมีปัจจัยอื่นๆมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
1. เลิกทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวานทุกชนิด เช่น น้ำตาลแป้งขัดสีต่างๆ เส้นบะหมี่พาสต้ามาม่าพิซซ่าขนมปังคุกกี้ สาเหตุที่ให้เลิกทานอาหารพวกนี้ก็เพราะว่าเป็นอาหารที่กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน ฮอร์โมนอินซูลินจะออกมาหากเราทานอาหารที่มีรสชาติหวานและอาหารจำพวกแป้งขัดสีต่างๆ และจะทำหน้าที่นำน้ำตาลจากอาหารเหล่านี้เข้าสู่กระแสเลือดเรา และในขณะเดียวกันก็จะสั่งให้เซลล์หยุดการใช้พลังงานจากไขมัน พูดง่ายๆ คือเมื่อใดก็ตามที่อินซูลินออกมาเมื่อนั้นไขมันก็จะโดนเก็บไม่โดนเผาผลาญ และน้ำตาลที่เกินจากกระแสเลือดนั้น อินซูลินก็จะเปลี่ยนน้ำตาลเหล่านั้นให้กลายเป็นไขมันให้ไปสะสมตามอวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่นในตับ ในชั้นใต้ผิวหนังในกล้ามเนื้อในหน้าท้องทำให้รอบๆเอวเราขยายใหญ่ขึ้น และจะลงพุงในเวลาต่อมา 2. เว้นระยะช่วงการกินข้าวให้นานมากยิ่งขึ้น อาจจะทานข้าววันละ 1-2 มื้อ ถ้าจะให้ดีที่สุดคือทานวันละมื้อ เหตุผลก็เพราะว่าหากเราเว้นระยะทิ้งช่วงการกินอาหารให้นานมากยิ่งขึ้น ร่างกายที่เริ่มรู้สึกหิว แต่ก็ยังไม่มีอาหารใหม่เข้ามาตอนนั้นระดับฮอร์โมนอินซูลินจะลดระดับต่ำลง ตับจะทำการนำไขมันที่สะสมในส่วนต่างๆออกมาใช้เป็นพลังงาน ร่างกายจะเริ่มเผาผลาญไขมันที่เคยสะสมไว้ เราต้องพยายามอดทนให้ได้ในช่วง 2-3 วันแรกจากนั้นร่างกายจะค่อยๆปรับตัวเองให้ชินกับความหิวได้ ถ้าเราเว้นระยะช่วงการกินได้นานถึง 24 ชั่วโมงขึ้นไปแล้วนั้นจะเกิดกระบวนการเซลล์กินเซลล์หมายถึงเซลล์ที่มันสภาพไม่ดีสภาพเสื่อมต่างๆ จะถูกหลอมละลายกลายเป็นพลังงานใหม่และจะถูกนำไปสร้างรีไซเคิลกลายเป็นเซลล์ใหม่นำมาใช้ในร่างกายต่อ จึงทำให้ร่างกายของเราดูอ่อนเยาว์ขึ้นกว่าเดิม 3 ทานอาหารที่มีรสเผ็ด เช่น พริกกระเทียมขิงข่าพริกไทยวาซาบิ อาหารเหล่านี้จะมีฤทธิ์ช่วยละลายไขมันในเส้นเลือดได้ดี 4 ทานอาหารจำพวกโปรตีนและไขมันที่ดี เช่น เนื้อนมไข่เนื้อปลาน้ำทะเลและปลาน้ำจืดอาหารทะเลต่างๆ ถั่วต่างๆ อัลมอนด์โปรตีนจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และเสริมสร้างร่างกายและช่วยไม่ให้ร่างกายทรุดโทรม ส่วนไขมันที่ดีนั้นจะช่วยทำให้ร่างกายมีพลัง มีกำลังไม่รู้สึกเหนื่อยและไขมันต้องเป็นไขมันที่ดี เช่นเนยแท้ชีส ไขมันจากเนื้อสัตว์น้ำมันมะพร้าวอะโวคาโดไขกระดูกวัวปลาแซลมอน โดยเฉพาะไขกระดูกวัวนั้นจะมีคอลลาเจนสูงมาก จะช่วยทำให้ผิวพรรณเต่งตึงกระชับลดรอยเหี่ยวย่นและช่วยบำรุงเอ็นข้อต่อตามร่างกาย ในส่วนน้ำมันพืชที่ทำจากถั่วเหลือง หรือน้ำมันปาล์มน้ำมันรำข้าวน้ำมันข้าวโพด น้ำมันดอกคาโนล่าขอให้งดใช้ เพราะน้ำมันเหล่านี้จะก่อให้เกิดไขมันที่ไม่ดีต่อหลอดเลือด ให้ใช้ได้แต่น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกและน้ำมันงาต่างๆเท่านั้น 5 ทานผักผลไม้ให้เยอะๆ เพราะในผักผลไม้จะมีวิตามินและเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกาย และยังมีไฟเบอร์ที่จะช่วยในการขับถ่าย และล้างลำไส้ให้สะอาดทานเผือกมันฟักทองแทนอาหารจำพวกแป้งขัดสีได้ 6 อาบแดดช่วงเช้าจะช่วยละลายไขมันใต้ผิวหนังดี และทำให้กระดูกแข็งแรง 7 นอนหลับให้เพียงพอและไม่เครียดการนอนหลับที่เพียงพอจะช่วยลดสารอนุมูลอิสระ และโกรทฮอร์โมนจะหลั่งออกมามากในช่วงที่เรานอนหลับสนิท ทำให้ร่างกายสลายไขมันได้ดีและสร้างกล้ามเนื้อได้มากยิ่งขึ้น สังเกตง่ายๆ หากเรานอนไม่เพียงพอร่างกายจะดูโทรมไม่สดชื่น ดังนั้นการนอนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ และพยายามอย่าเครียดมากจนเกินไป เพราะหากเราเครียดจะทำให้เกิดความรู้สึกหิวและจะทำให้ฮอร์โมนอินซูลินหลั่งออกมา ถ้าฮอร์โมนอินซูลินออกมาก็จะทำให้การเผาผลาญไขมันหยุดลง หากท่านทำได้ตามที่กล่าวมานี้รับรองว่าสุขภาพท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอน น้ำหนักตัวจะลดลงหุ่นจะ firm และแข็งแรงมีพลังกว่าแต่ก่อนอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบและฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ